สวัสดีวันฟ้ามืดครับ มา 20 โลจะคุ้มไหมนี่ ตอนนี้ก็มืดอีกแล้วครับ ผู้อยากเกี่ยวกะ โอ้ย ฝนบ่ฮอดว่าซั่น ฝนบ่ตกดอก มาเกี่ยวให้แน่ เนี่ยครับ ออกมาฟ้ามันมืดแล้วเนี่ย จะคุ้มค่าน้ำมันเราไหมเนี่ย ใครไม่อยากเกี่ยว เราอยากเกี่ยวกันทุกคนนั่นแหละครับ ผมเองอยากได้เงิน แต่ว่าดู ฟ้าฝนไม่เต็มใจเลยครับ แปลงนี้ 6 ไร่ ไม่รู้จะยังไง เมื่อคืนหนัก หนักมาก ตก โอ้ย สิได้พออุ้มบ่นี่ แต่เราบอกไม่อยากออกมา รอฝนตกก่อน เมื่อวานก็เกี่ยวไม่เสร็จครับ ฝนตกก่อน แล้วก็แปลงนั้นได้ เมื่อวานทั้งวันได้ 50 กว่าตัน โอ้ย แต่วันนี้เนี่ยจะได้ถึง 2 ตันไหมเนี่ย เฮ้ย มันมา มันไม่คุ้มเรา เราก็ไม่อยากมาครับ เพราะว่าฝนมันจะตก เราก็รอให้แดดมันออก แต่เขาก็ไม่ยอม ตามสูตรพี่น้อง บ่มาก็สิหาคันใหม่ ไผสิบ่อยากเกี่ยว อยากเกี่ยวเบิดแหละครับ บัดพอฝนตกมาก็ ฝนมันตก เอาไว้ก่อนนั่น กว่ามันจะมาถึงได้นะครับ จะรอดเหรอเนี่ย ที่ไหนตกบ้างครับ เมื่อวานก็เปลี่ยนลูกกดโซ่ เปลี่ยนสเตอร์ เปลี่ยนสปริงดึงคอ สปริงดึงคอหักบ่อยมากครับ ตัวดีเลยนี่ เอาเรื่องเหมือนกันครับ เมื่อวานก็เลยประมาณ 2 ไร่ก็น่าจะเสร็จ แต่ก็นั่นลงเม็ดมาละ โอ้ย เบื่อหน่ายดิ มันจะได้สักอุ้มไหมนี่ เดี๋ยวบ่าวอัดโซโล่ก่อนครับ เนี่ย มันสดด้วย ต้นก็เปียกด้วยเนี่ย ผมเลยไม่อยากเกี่ยว ถ้ามันไม่แดดอะ มันเหนียว เหนียวตะแกรง ยาก รถมาหาหม่องหลบบ่ได้เด้อบัดนี้ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บรถเลยครับ